Signature
ไหนอะ
เพลงนั้นแนนนี่ได้ใจมากเลยอะ
ตัวเองขอ สีเขียวอ่ะ หนึ่ง
แบ่งพันเลยนะ
หนึ่งสองสามโอเค
อาเม
ไม่ไม่ไม่
พี่เมย์เขาขอโทรศัพท์หน่อยเขาจะเซลฟี่
ก็ตอนแรกที่แกบอกว่าเตรียมตัวบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงออกจากห้อง ห้องเที่ยง
งั้นเจมเจมไลน์มา
เอารถมาเอารถตู้มาใช่ไหม
ไม่ได้เอารถตู้มาไปรถเจม